เมื่อกี้มันมี ปลากัดลูกปลาอยู่ครับ ในนาเนี่ยครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ตีนะครับ พอสักพักหนึ่งมันมี กัดลูกปลาแบบ น่าจะไซส์สวยอะ่ะ ก็เลยแบบ ไม่ได้การแล้วลองมาลองสักหน่อย แบบลองมาตีนะ จะดูว่ามันจะ ใหญ่ไหม กัด อยู่ได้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  คาบสายวิ่งคาบสายวิ่ง คาบสายวิ่ง คาบสายวิ่งวิ่งไปแล้ว ส่งตั้งนานสายเลอะหมดเลย ส่งนานไหมครับนี่ แร็พเตอร์ครับผม ตัวเล็กครับผม <laughs> ก็เก็บไปแล้วครับก็มันเป็นปลาช่อนท้องนาแล้วตอนนี้ก็เนี่ย สภาพ ใหม่ก็เป็นนาที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วครับแล้วมันมีน้ำนะครับ ลองหาตีดูก็ได้ตัวนับเนี่ย ตัวเล็กก็นับหนึ่งนะ แร็พเตอร์ครับผม ได้ทุกไซส์ตัวเนี้ยบอกเลยก็ใครที่ต้องการแบบ เหยื่อควบคุมครับ ตัวเล็กเสียงดังครับเคาะเสียงดังมากตัวนี้ โอเคครับผมต้องลอง วัดปลาติดง่ายด้วยเรื่อง สุดยอดครับผม เช็คปลานาก่อน น้ำน้อยๆนะครับ ถ้ามีตัวก็ถือว่าแจ๋ว แจ๋วเลย ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้จะเป็นปลาคลองครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปลานา ปั่นซ้ายไปโคนต้นไม้ ว่าล้มหน่อยนะเฮ้ย ปลาอะไร อุ้ย กัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ปลานา อึ๊บ โอ้โห ตามอากาศอย่างโหดเลยนะครับ มีปลาครับผมไซส์สวยด้วย ก็เป็นท้องนาแบบ ยังไงอะ ที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรา มาลองเช็คหมายดูนะครับ ก็ได้เรื่องเลยอ่ะคือนะ นี่ แร็พเตอร์พอดีกัด2ทีแล้วตอนนี้ ที่แรกกัดผิดแล้วก็ตามมากัดซ้ำอีกทีก็แบบนี้ก็ชัวร์เลยครับ กัดเพราะปลากัดนะครับคือเราจะส่งสายก็ได้ครับหรือไม่ส่งก็ได้เพราะว่าเหยื่อนะตัวเล็กมาก คือการกัดของปลาเนี่ยกัดทีนึงก็มิดแล้วถ้ามันโดนนะถ้าเรามั่นใจว่ามันโดนไม่ต้องส่งนานครับผม เมื่อกี้ผมส่งแล้วมันสายมันวิ่งครับ ถ้าเจอสายวิ่งแบบเนี้ยคือบางทีก็ ปลามจะวิ่งอ้อมต้นข้าวต้นอะไรเงี้ยเราวัดแล้วมันไม่ตึงก็อาจจะไม่ได้ตัวนะครับแต่ผมแนะนำเลยส่งแป๊บเดียวพอนะถ้าจะเล่นก็ส่งนานก็ได้แต่ว่าเวลาวัดนะครับกอสายดีๆครับแล้วก็ใส่ นี่ก็เป็นคันของแอร์เกียร์ครับผมคันไทเทเนียม ส่วนเหยื่อก็เป็นแรปเตอร์ครับผม เล็กๆใบเคาะนี่ครับ วัดปลาติดง่ายนะครับ ลองดูครับผม ถึงจะเล็กแต่ว่าตีไกลนะครับตีไกลด้วยตอนนี้เราก็ปลาติดง่ายครับ โอเครู้เรื่องครับผมฝากคุณด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ของมันต้องลอง สุดยอด